Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Call of Duty Mobile ในราคาถูกสุดๆ ใช้แค่ Player ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น และยังมีเกมแนว shooting เกมอื่นๆให้เลือกเติมอีกมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีกหนึ่งแพ็ค แถม point สะสมลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พร้อมกับบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน เติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มี point สะสมมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีที่ Richman Shop เท่านั้นนะครับ
โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้ก็อยู่กับซีซั่นสองนะครับ เป็นซีซั่นที่ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนแบบเต็มรูปแบบนั่นเองนะครับซีซั่นสองอัปเดตอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ถามว่ามีปืนที่น่าสนใจหลายอันไหม ปืนที่ค่อนข้างจะน่าสนใจมันมีประมาณแบบ ผมให้น่าจะได้ประมาณแบบ สามกระบอกป่ะสามสี่กระบอกนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นปืนจิปาถะนะครับ ก็จะมีปรับปืนพกเนี่ยถึง สามสี่ กระบอกกันเลย แล้วก็เป็นปืนแบบนอกกระแสนิดหน่อย แต่ปืนที่น่าจับตามองเนี่ย buff ขึ้นมานะ ก็น่าสนใจ นะครับ เนาะ โอเค ก่อนจะไปรับชม patch note ในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าข้อมูลเนี่ยผิดพลาดไม่ได้อยู่แล้ว เพราะผมเอามาจาก ทางเพจ Garena Call of Duty Mobile เลยนะครับ ใครที่จะอยากดูเพิ่มเติมให้รายละเอียดเยอะกว่าของผมนะครับ ก็สามารถไปดูได้ที่หน้าเพจนะครับ โอเคเนาะ และอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อยังไม่ยังไม่ retouch นะครับ เดี๋ยวค่อย retouch ตกใจเลยอะไรขึ้นก็ไม่รู้ อันนี้เพิ่งอัปเดตเกมมาเลยนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้เสร็จอย่าอย่าลืมอัปเดตเกมใน Play Store App Store นะครับ มันจะไม่อัปเดตให้ภายในเกมนะ ต้องไปอัปเดตผ่าน Store ที่คุณโหลดมาก่อนนะครับ โอเค มา มาเริ่มที่อย่างแรกนะครับ เอ๊ะ ก่อนจะไปรับชม ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ถ้าใครหาร้านเติมเกม แนะนำร้าน Richman Shop ลิงก์ใต้คลิปนั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครชมคลิปจนจบนะครับ ก็จะมีแนะนำกิจกรรมของทางร้าน Richman Shop นะครับ ที่บอกเลยว่าอยู่กันยาวๆ เติมทุก หนึ่งร้อย บาทลุ้นรับสิทธิ์ได้ของโอ้โหเยอะแยะครับ ร้าน Richman Shop เป็นร้านที่มีกิจกรรมแจก บ่อยมากๆดีมากๆนะครับ ก็สื่อให้เห็นถึงความที่แบบลูกค้าเยอะเนาะ เพราะถ้าลูกค้าลูกค้าเขาไม่เยอะ คนเติมไม่เยอะเนี่ยเขาก็น่าจะไม่มีรางวัลมาแจกแบบถี่ขนาดนี้นะครับ อันนี้ก็ไว้ใจได้เลยนะครับสำหรับร้าน Richman Shop นะครับ โอเคมา เรามาเริ่มกันนะครับที่ Patch Note อย่างแรกเนี่ยมันเริ่มกันที่ปืนกันก่อนเลยนะครับ ปืนบอกแรกนะครับ วี แอล เค นะครับ มันอยู่ในลูกซองป่าวะ อันนี้ป่าวะ ผมขอดูก่อนนะ อ่า อันนี้แหละนะครับ วี แอล เค แต่ว่าในโพสต์มันเขียน วี แอล เค ดื้อๆเลยผมก็เลยงงนะครับ วี แอล เค เนี่ย buff มานะครับ buff ในเรื่องของ อ๋อ น่าจะเป็น grip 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 มันชื่อนี่ เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ อ่า เลล่าเลเลียกิฟโอ้โห ลิ้นพัน อันนี้เพิ่ม buff ลดเวลาชักกระสุนนะครับ ก็ทำให้แบบ ยิงแล้วชักเนี่ยจะไวขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็น choke ครับ choke นี่น่าจะเป็นปากกระบอกนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ buff ในเรื่องของเพิ่มลดการกระจายกระสุนครับ ใส่แล้วแม่นยำขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ buff แค่นี้แหละปืนนี้นะไม่มีอะไรนะครับ ต่อมาจะไปที่ปืนพกนะครับทำไมเขาไม่เรียงหมวดหมู่ให้แบบปืนหลักก็ปืนหลักปืนพกก็ปืนพก ก็วนไปทีละอันนะไม่เป็นไรช่างมันนะครับ อันนี้ก็ปรับในส่วนของ akimbo นะครับหรือแยกคู่นะครับแยกคู่ทำยังไงก็เปิดมาตรงนี้แล้วก็เนี่ยครับ akimbo ถ้าเราใส่ก็จะแยกคู่นั่นเองนะครับแยกคู่เนี่ยปรับ damage พื้นฐานครับผมไม่แน่ใจว่าปรับให้แรงขึ้น หรือว่าปรับให้โอเคมากขึ้นไม่โกงไม่เกรียนเกินไป แล้วก็ปรับระยะยิงนะครับเพิ่ม การ เพิ่ม buff ลดการกระจายของตัวลูกกระสุนเมื่อยิงแบบไม่เล็งนะครับคือการ akimbo หรือการแยกคู่เนี่ยจะเป็นการยิงแบบ no scope อยู่แล้ว การที่มันยิง no scope ยิงแบบไม่ขึ้น scope แล้วแม่นยำขึ้น อันนี้ดีนะครับ บอกก่อนดีเลยนะครับ ก็ถ้าใครที่เล่นที่ชอบนะครับ บอกเลยว่า ดีใจด้วยนะครับเขาปรับแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Three Line Rifle นะครับ อันนี้น่าจะเป็น Marksman หรือ Snipe วะผมไม่ชัวร์ น่าจะเป็น snipe นะครับ Three Line Rifle ใช่ไหม ชื่อผมไม่ค่อยคุ้นเลย น่าจะเป็น snipe อันใหม่ แต่ผมยังไม่เคยลองนะครับ ก็จะปรับในเรื่องของอ่า Empress Marksman นี่น่าจะเป็นลำกล้องปะวะ Empress Marksman ผมหาก่อนนะ เอ้าแล้วมันอยู่ตรงไหนวะ Empress Marksman มันเพิ่ม buff ลดระยะเวลาเล็งยิงอะครับ ไม่แน่ใจว่าใต้ลำกล้องไหม เออ มันชื่ออะไรวะ หรือว่า อันส่วนหัว เอ๊ะ ไม่มีเนาะ อ๋อ นี่นี่เป็นพันท้ายนะครับ เป็นพันท้ายก็คือจะเพิ่ม buff ลดระยะเวลาเล็งยิงนะครับ ก็ จากเดิมผมไม่แน่ใจว่ากี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตอนนี้ก็ buff มาแล้ว น่าจะเปอร์เซ็นต์น่าจะเยอะขึ้น ซูมไวมากขึ้นนะครับ แล้วก็อันต่อมาก็จะเป็น ห้าร้อย มิลลิเมตร เอ็ม เอ็น Custom นะครับ magazine ป่าวะ ไม่ใช่ครับ น่าจะเป็นลำกล้อง ห้าร้อย มิลลิเมตร อ่า อันนี้ อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเพิ่ม buff ในเรื่องของลดระยะลดระยะห่างการลั่นนะครับทำให้ลั่นไวขึ้นกว่าเดิม จากเดิมเนี่ยถ้าไม่ได้รอปรับใน season สองนะครับ มันก็อาจจะลั่นได้น้อยกว่านี้ แต่อันเนี้ยพอใส่แล้วก็ลั่นได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะของแต่งโดน buff มา อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ บางปืนเนี่ยผมต้องเสียเวลาหาของแต่งเพราะผมไม่ได้เล่นจริงๆนะเลเวลยังไม่ได้อัพเลยก็ขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับ ต่อมาเป็น เอ็ม วัน Garand นะครับ อันนี้เป็น Marksman นะครับ น่าจะนี้นะครับ เอ็ม วัน Garand นะครับ ก็เพิ่มตัวคูณ damage ส่วนหัวครับ ก็ถือว่าดีนะ Marksman เนี่ยถ้าแปะหัวเมื่อไหร่นี่คือระเบิดกระจุยกระจายเลย แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าปืนเนี้ยถ้าโดนหัวแล้วมันตุยไหม ถ้ามันตุยอยู่แล้ว buff ในส่วนนี้มาก็ค่อนข้างจะไร้ค่านะครับไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ต่อมาก็จะเป็น สามจุดศูนย์ จุดศูนย์สามศูนย์ ป่ะ มันน่าจะอยู่อันนี้นี่นี่อันนี้แม็กตัวนี้นะครับ ลบ debuff คูณ damage ส่วนร่างกายนะครับ อ่าลบ debuff ตัวคูณ damage ลบลบ debuff ตัวคูณ damage ส่วนร่างกายคืออะไรวะ อ๋อเวลาใส่แม็กนี้ตามจริงมันจะมีแบบทำให้ตัวคูณเนี่ยเบาลงยิงได้เบาลงแต่ว่าเราก็จะได้แบบลั่นไวขึ้นซูมไวขึ้นแรงดีดน้อยลงอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าเขาไม่มีละข้อเสียในเรื่องของอันนั้นนะครับก็ถือว่าดีนะถ้าใครที่ใช้ของแต่งอันนี้แต่สำหรับผมผมไม่เคยเล่นนะครับก็เลยไม่รู้ว่าของแต่งที่เขาใช้กันมันเท่าไหร่นะครับสำหรับใครที่เป็น main ใครที่เป็นสายสายปืนที่ผมแบบไม่รู้ไม่มีความรู้เนี่ยสามารถแนะนำกันได้นะอันนี้ผมขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่าปืนไหนที่เราไม่เล่นเราก็ไม่กล้าพูดส่งๆไม่กล้าพูดมั่วๆเนาะข้อมูลผิดพลาดแล้วมันจะไม่ดีเอานะครับต่อมาเนี่ยอันนี้คือปืนลูกรักผมเลยโฮเกอร์สองหกครับ buff แล้วนะครับรอบนี้เรียกว่ากลับมารอบนี้ผมอวยสุดแน่นะครับอย่างแรกครับลดแรงดีดแนวนอนพื้นฐานครับโดยไม่ผ่านของแต่งถามว่าดีไหมดีครับแต่ถามว่า ช่วยขนาดนั้นไหมผมมองว่าอาจจะ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วแต่คนถ้าใครที่รู้สึกว่าไม่ได้มีแรงมีปัญหาแรงดีดเกี่ยวกับโฮเกอร์ นะครับคล้ายๆผมที่เล่นเป็นอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรครับข้อนี้แต่ถามว่าดีดีกว่าไหมถ้าถ้าปรับมาแบบนี้ดีกว่าไหมก็ดีครับเพราะว่าก็จะนิ่งขึ้นนั่นเองนะครับต่อมาลดการกระจายกระสุนขณะเล็งยิงพื้นฐานครับโอ้โหอันนี้โคตรดีคนดู ก็คือแรงดีดแนวนอนอ่ะมันจะทำให้เราส่ายนะปืนมันจะไม่ตรงใช่ไหมแล้วมันจะกระจายนะครับแต่พอแรงดีดแนวนอนลดลงปืนก็จะนิ่งขึ้นเป้าจะไม่ส่ายนะครับ เราว่าคุมแค่แรงดีดแนวตั้งส่ายซ้ายส่ายขวาไม่มีก็ทำให้เป้าเนี่ยมันเกาะกลุ่มอยู่แล้วและอันนี้ลดการกระจายขณะเล็งยิงไปอีกก็คือทำให้ซูมยิงแล้ว ความแม่นยำเพิ่มขึ้นอีกโอ้โหบอกเลยว่ายิงตรงแบบเลเซอร์เลยนะอันนี้คือเรียกว่ามาถล่ม เอ็ม จี สี่สิบสอง ได้เลยนะครับช็อตอย่างนี้นะฮะ ต่อมาก็จะเป็น Hoker Max นะครับเป็น lightweight นะครับ น่าจะเป็นตัวนี้มั้ง อันนี้ก็จะ ปรับในเรื่องของเพิ่ม buff ตัวคูณ damage ส่วนร่างกายครับ โอ้โหใส่แม็กนี้แล้วแรงขึ้นนะ ดูดีขึ้นดูดีขึ้นแต่ถามว่า มันสามสิบนัดนะครับมันพอยาไส้ไหมผมก็บอกเลยว่า ก็เฉยๆส่วนแม็กนี้ครับเป็นแม็กที่โอ้โห จากสามสิบนัดกลายเป็นสามสิบห้านัดโอ้ดีขึ้นดีขึ้นนิดนึงนะครับแต่ก็เพิ่ม buff ตัวคูณ damage ส่วนร่างกายมานะครับ อยู่ไหนวะ อันนี้มันบอกว่าเพิ่มค่า debuff ลดระยะห่างการลั่น อย่าบอกนะใส่อันนี้แล้วลั่นไวขึ้นเนี่ย ผมดูผิดปืนปะวะ เพิ่ม buff ตัวคูณ damage ส่วนร่างกายอ้าวก็เพิ่มเหมือนกันแต่ทำไมทางซ้ายมันไม่มีข้อดีบอก แต่อันนี้มีบอกข้างล่างเห็นปะตัวคูณ damage แต่อันนี้ไม่มีบอก อันซ้ายไม่มีบอกนะครับแต่ในหน้าเพจเนี่ยเขาบอกอันนี้ผมว่าไม่แน่ใจนะแต่ส่วนตัวผมถามว่าใช้งานนะตรงนี้ไหมไม่นะครับ แอล เอ็ม จี ถ้ากระสุนน้อยผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับปืนมันค่อนข้างมีเสน่ห์ของมันอยู่แล้วนะครับเนาะก็รู้สึกว่าถ้าเป็นผมผมก็อาจจะไม่แต่งแต่ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากลองก็ได้นะเพราะมันได้ตัวคูณ damage มันอาจจะกลายเป็นปืนสาดตายที่ทรงพลังมากๆเลยก็ได้เดี๋ยวผมมาลองให้ดูนะครับถ้ามันน่าสนใจนะแต่เบื้องต้นเนี่ยจะทำคลิปโฮเกอร์ที่รีวิวแบบ ปกติก่อนนะครับส่วน Max สามสิบ Max สามสิบห้าเนี่ยที่มันตัวคูณ damage แรงขึ้นเนี่ยอันนี้เดี๋ยวค่อยลองว่า damage มันจัดจริงไหมถ้ามันจัดจริงเนี่ยผมค่อย ทำคลิปแยกออกมาแต่ถ้าไม่จัดก็อาจจะไม่มีคลิปนั้นขึ้นมานะครับ มาต่อครับ ต่อมาเป็น คิว คิว ไนน์ นะครับ คิว คิว ไนน์ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นปืนที่ ผมชอบอีกหนึ่งปืน คิว ไนน์ เพิ่มระยะยิงพื้นฐานครับถามว่าดีไหมในตรงนี้ผมมองว่าดีนะเพิ่มระยะยิงพื้นฐานผมจะได้ลดของแต่งที่มันเพิ่มระยะแล้วไปเติมมันอื่นได้แต่ถามว่ามันแต่งง่ายแต่งยากขนาดไหมสำหรับปืนนี้ผมบอกเลยว่าเฉยๆครับ อันนี้เอ้ยอันนี้น่าสนใจ แม็ก reload ไวปะอ๋อไม่ใช่ผมนึกว่าแม็กอันนี้ แม็กตัวนี้ครับจะเพิ่มตัวคูณ damage ส่วนร่างกายมาครับใส่แล้วแรงขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็จะลั่นช้าลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก แปดสิบสาม เหลือ เจ็ดสิบห้า เดี๋ยวผมจะต้องลองก่อนว่า คิว คิว ไนน์ สาย damage กับสายปกติอันไหนเนี่ยดูดีกว่ากันเดี๋ยวผมจะทำคลิปเปรียบเทียบให้ละกันเพราะว่าการที่มันเพิ่มอะไรอย่างนี้มาเนี่ยทำให้ meta ค่อนข้างเปลี่ยน แล้วก็การแต่งปืนปืนนั้นเนี่ยมันจะมี choice มีอะไรเพิ่มขึ้นมาเป็นอีกสายเลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะแบบปวดหัวขึ้นนิดนึงนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะ ต่อมาเรากลับไปดู เอ อาร์ ครับ เอฟ อาร์ จุดห้าห้าหก ผมขอหาก่อนนะปืนนี้ผมแทบจะไม่ได้แตะแล้วมั้ง อัพเวลแล้วแต่ยังไม่ได้แตะด้วยนะครับ ก็คือปรับในเรื่องของลด ระยะเวลาเล็งยิงพื้นฐานครับก็ทำให้ซูมไวขึ้นเนาะแล้วก็เพิ่มความเร็วขึ้นที่ขณะเล็งยิงพื้นฐานเวลาซูมยิงเนี่ยเราโยกซ้ายโยกขวาก็จะไวขึ้นประมาณนี้ครับ ก็บอกต่อมาเป็น Kilo หนึ่งสี่หนึ่งครับ Kilo หนึ่งสี่หนึ่งเนี่ย ต้องบอกไว้ก่อนก็ buff ได้ damage ครับแต่จะเป็นของแต่งชิ้นนี้นะอของแต่งชิ้นนี้นะครับ มันจะทำให้เพิ่ม buff damage ครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่า buff damage มันอยู่ตรงไหนนะแต่ของแต่งอ่ะมันคือชิ้นนี้นะครับแต่มันไม่มีทางซ้ายบอกว่าเพิ่ม damage เฮ้ย แต่สังเกตอะไรปะ เวลากดมาของแต่งดูทางด้านขวาครับ damage มันเพิ่มจากยี่สิบเก้าเป็นสามสิบก็ถือว่าขึ้นแล้วแต่อาจจะ bug นะครับเดี๋ยวมาลองกันว่า damage จับไหมถ้าจับหน้าใสแต่ถ้าเฉยๆก็แต่งแบบเดิมนะครับเดี๋ยวมาทำคลิปให้นะครับเรียกว่าโอ้โหมีคลิปน่าทำหลายอย่างเลยนะอันนี้นะครับ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับเจ็บคอนะพูดแล้วคอแห้ง ต่อมาเดี๋ยววนไปที่ปืนพกกันเหมือนเดิมนะครับโอ้โหวกไปวนมาเหลือเกินผมว่าโคตรน่าเบื่อเวลาเขาเรียงอะไรอย่างนี้เนาะต่อมาเป็นเรเนติครับตอนเข้ามาแรกๆเนี่ยผมชอบมากปืนพกเรเนตินะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าเพิ่มตัวคูณ damage ส่วนร่างกายครับก็ทำได้ดีครับส่วนมากเนี่ยปืนสาย burst mode เนี่ยเราก็จะอัดอัดตัวกันเป็นหลักอยู่แล้ว การที่ทำให้ยิงตัวแรงขึ้นก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับ ต่อมาข้างๆกันเลยก็จุดห้าสิบ จี เอส นะครับลดระยะห่างการลั่นถามว่าดีไหมดีครับมันให้ลั่นไวขึ้นเพราะปืนนี้อัดตัวสองนัดตายหัวเม็ดเดียวแตกนะครับก็ไวขึ้นก็ถือว่าดีนะครับแต่จะทันหรือเปล่าจะเอาอยู่เปล่านั่นแหละอีกเรื่องนึงนะครับ ต่อมาเป็น Striker ครับ ก็คือลูกซองที่เราบอกว่าไม่ใช่เราอะผมและคนหนึ่งบอกเลยว่าโคตรแบบ โคตรเกลียดนะครับมันมันเล่นง่ายเกินไหมธรรมดาลูกซองเราก็จะแก้ยากอยู่แล้วนะขนาดลูกซองที่มันต้องจุกต้องอะไรเหมือน เค อาร์ เอ็ม นะ คนที่ฝึกลูกซอง เค อาร์ เอ็ม มาก็อาจจะยากอาจจะเหนื่อยนะแต่พอมาเล่น Striker นี่คือแบบ โว้ว ไม่ต้องใช้อะไรเลยครับเดินเดินไปเล็งให้ตรงแล้วกดแปะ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 ตายหาบนยกยวงนะครับ Striker เนี่ยลดตัวคูณ damage ส่วนขาครับถามว่าช่วยไหม เวลาเล็งเขาไม่มีใครเล็งตีนหรอกมั้งครับอืมถ้าจะพูดแบบหยาบๆพูดแบบปกตินะเป็นผมผมก็จะเล็งกลางลำตัวนะครับแล้วก็ให้มันแปะหัวติดหัวบ้างถ้าไม่ติดก็อัดตัวก็ตายไวนะครับเพราะตัวเนี่ยมันค่อนข้างกว้างกว่า ถ้าก้มยิงยิงขาเนี่ยก็ส่วนมากอาจจะเป็นระยะเผาขนที่จังหวะมันไม่ได้จริงๆก็อาจจะช่วยแหละนะครับก็ถือว่า buff มาดีกว่าไม่ buff แล้วกันนะครับ ต่อมาจะเป็น Fast Reload Case ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะ เพิ่ม delay ครับ ทำให้ delay เยอะขึ้นนะครับเนี่ยเห็นว่า delay เมื่อวิ่งยิง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามจริงมันไม่เยอะขนาดนี้นะครับอันนี้ก็ประมาณนี้เนาะเรียกว่าลดตัวคูณ damage ส่วนขาไปทำให้ยิงขาเบาลงนะครับแล้วก็ของแต่งอันนี้กากลงเป็นของแต่งที่ใช้ประจำด้วยก็คือ reload ไวนะครับ แต่ก็ถามว่าถ้าดูอย่างนี้มีผลไหมก็อาจจะไม่แต่ถ้าขามันเบาเกินเนี่ยก็อาจจะมีกระทบบ้างนิดหน่อยนะครับไม่แย่ไม่แย่ ต่อมาเป็น Hades นะครับ Hades นี่เป็น แอล เอ็ม จี นะครับเป็นปืนที่ผมบอกเลยว่า มันมันมันเข้ามาแล้วก็ได้ลองแค่ว่ามันเป็นปืนใหม่นอกนั้นไม่เคยเห็นมันโลดแล่นใน meta สักทีนะครับปืนมันค่อนข้างรูปทรง น่าเกลียดไปหน่อยนะครับคนก็ไม่ค่อยชอบผมเนี่ยคนนึงไม่ชอบนะครับ Hades เนี่ยปรับสมดุลนะครับไม่ได้ buff ไม่ได้ nerf แต่ปรับให้มันสมดุลผมก็ไม่แน่ใจมันมีตรงไหนไม่สมดุลเพราะคนแม่งก็ไม่ค่อยเล่นนะครับก็คือ damage เนี่ยยิงแรงขึ้นนะครับ Hades ยิงแรงขึ้นเพิ่ม damage พื้นฐานครับแล้วก็ Rapid Fire Barrel เนี่ยน่าจะเป็น perk เปล่าวะ ไม่ใช่ perk แล้วมันอยู่ตรงไหนวะลำกล้องไหมอ่านี่ลำกล้องนะครับ Rapid Fire Barrel เนี่ยก็ลบ buff damage เสริมนะครับอ๋อตามจริงใส่อันนี้จะมี damage เพิ่มก็ไม่มีแล้ว แต่ว่าจะเพิ่ม buff ตัวคูณส่วนร่างกายเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำให้ข้อเสียที่มันตัวคูณส่วนร่างกายเนี่ยน้อยลงนะครับ แล้วก็เพิ่มค่า debuff ทำให้ซูมช้าลงด้วยเวลาใส่ของแต่งชิ้นนี้นะครับก็ถือว่า เออระยะ damage ก็น้อยลงนะครับเรียกว่าโดนเยอะนะครับ คือเพิ่ม damage พื้นฐานแต่มา nerf ของแต่งอันนี้ก็งงๆว่าเขาทำไปทำไมนะครับเอาเป็นว่าช่างมันแล้วกัน มันไม่ใช่ meta นะผมก็จะไม่คิดอะไรมากแล้วกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็น crossbow ครับหรือหน้าไม้นะครับ หน้าไม้เนี่ยลบค่าการกระจายกระสุนขณะเล็งยิงครับ ผมไม่แน่ใจว่าลบค่าเนี่ยมันหมายถึงอะไร เขาอาจจะลบความแม่นยำที่คล้ายๆปืนอื่นๆก็ได้ครับปืนอื่นเวลาเล็งยิงไปเนี่ยมันอาจจะไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันอาจจะแชร์ซ้ายแชร์ขวาขึ้นบนลงล่างบ้างแต่ crossbow น่าจะตรงเป้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าเขาเขียนว่าลบค่าการกระจายกระสุนขณะเล็งยิงเวลาเราซูมเล็งเนี่ย ซูมยิงเนี่ยผมบอกเลยว่าน่าจะไม่น่าจะไม่พลาดเป้าถ้าเราเล็งตรงนะครับก็ถือว่าดีนะสำหรับคนชอบเล่นนะครับแต่สำหรับผมไม่ได้เล่นก็เฉยๆแล้วกันนะครับ ต่อมาเราไปดูโอเปอเรเตอร์กันบ้างนะครับโอเปอเรเตอร์เริ่มที่ Hive นะครับหรือว่ารังผึ้งนะครับหาก่อนแป๊บนึงนะ หน้าตามันเป็นยังไงวะ อ่านี่นี่เจอแล้ว เพิ่มจำนวนของกับดักครับก็สามารถวางกับดักได้เยอะขึ้นวางรังผึ้งได้เยอะขึ้นก็ถือว่าดีครับต่อมาก็ Sparrow ครับใกล้ๆกันเลย Sparrow เนี่ย ลดความจุกระสุนครับอันนี้ก็เป็นการ nerf นะก็ถือว่าแย่นะครับแต่ถ้าใครที่ใช้แล้วแม่นใช้แล้วคมอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาหรอกมั้งแต่ก็มีปัญหาแหละเพราะว่าโดน nerf ลูกกระสุนลงนะครับ ต่อมาเป็น Scorestreak ครับ วิลสันน่าจะเป็นรถไอ้รถบังคับที่มันคันใหญ่ๆอันนี้เนี่ยที่ผมเจอบ่อยๆแม่งโคตรถึกเลย เจอแล้วโคตรโคตรแบบโคตรเกลียดอันนี้ก็คือลดระยะห่างการลั่นครับน่าจะยิงได้รัวขึ้นก็ถือว่าดีสำหรับคนใช้และ จังไรสำหรับคนโดนนั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะ ต่อมาก็จะเป็น เอ็ม คิว ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด Dragon Knight นะครับน่าจะเป็นโดรนป่ะอันนี้เดี๋ยวผมหาดูก่อนผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นโดรนนะ ไหนวะ ได้วัดดาโกไนอะไรนั่นมันชื่อมันเท่แล้วผมหาไม่เจอว่ะ อ่านี่นี่เจอละเจอละ อันนี้นะครับก็เพิ่มความจุกระสุนครับก็ถือว่าดีครับใครที่ใช้อยู่ก็ ดีใจด้วยนะครับต่อมาก็จะเป็น bomb drone bomb drone น่าจะมาใหม่หรือเปล่าวะ แต่ผมยังไม่ได้ลองเลยนะครับ bomb drone bomb drone หาก่อนนะครับ มันก็เยอะแล้วก็แอบงงๆหน่อย อันนี้นี่ bomb drone นะครับน่าจะเป็นโดรนทิ้งระเบิดนะครับ ลดปริมาณแต้มที่ต้องการเพื่อใช้งานครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ buff นะครับทำให้แต้มเนี่ยใช้น้อยลงแล้วก็มาไวขึ้นใช้ได้ไวขึ้นนะครับต่อมาก็จะเป็น Wild Card นะครับ Wild Card Kill Streak Support นะครับ อันไหนวะ Wild Card Kill Streak Support อันนี้นะครับ อันนี้ก็ปรับในเรื่องของลดการหักแต้ม score streak เสริมนะครับก็ถามว่า ดีไหมถ้าลดการหักก็คือน่าจะดีนะครับลดข้อเสียนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับโหมด เอ็ม พี ที่ผมเล่นนะครับก็แนะนำได้ประมาณนี้นั่นแหละนะครับ โอเค ต่อมาครับเขาบอกว่าเพิ่ม perk ผสมแบบจำกัดเวลาอ๋ออันนี้เป็น perk น่าจะเป็น perk แบบโหมดธรรมดานะครับเป็น perk ที่แบบ perk ผสมนะครับเป็น perk เดียวแต่ได้สองความสามารถ น่าจะใช้ได้แค่โหมดธรรมดานะโหมด rank น่าจะใช้ไม่ได้นะครับผมก็ใช้ไม่ได้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ season สองนะครับว่าปรับอะไรก็ปรับมาประมาณนี้ใครคิดเห็นยังไงกับปืนบางกระบอกที่ผมพูดไปก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะครับถ้าคิดเห็นยังไงเนาะโอเคฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเราไปรับชม กิจกรรมจากร้าน Richman Shop กันท้ายคลิปต่อเลยนะครับเรียกว่าแจกหนักจัดเต็มนะครับแนะนำก็เติมผ่านร้าน Richman Shop เติมแล้วมีสิทธิ์ได้ตังค์คืนด้วยผ่านการแบบ cashback จากทางเว็บ Richman Coin ใช่ไหมแล้วก็อาจจะเป็นการกิจกรรมเนี่ยถ้าคุณดวงดีได้ของแพงๆขึ้นมานี่เอาไปขายแล้วก็ได้ตังค์นี่โอ้ชิลเลยนะครับโอเคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ
Richman Shop กิจกรรม Lucky Coin ทุกการเติม หนึ่งร้อย บาท มีสิทธิ์ลุ้นรับ iPad Air เอ็ม สาม และของรางวัล Limited รวมกว่า ห้าหมื่น บาท สมัคร Richman Premium ฟรีเพื่อรับสิทธิประโยชน์มากมาย